กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้
เบิดสู่คู่สู่คนเนาะ
ยย่างไป ชื่อว่าไปทางไหน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ไปไป
Phonevilay tsd เนาะ มื้อนี้ข้อยเองก็สิพาทุกคนไปเบิ่งไปชมเนาะ
โพลีเทิงโพลี
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ เป็นจั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมกันได้เนาะ
ย่างไปนั่งไปนั่ง
ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดบ่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ที่ห้วยเนาะทุกคนเนาะ เป็นบ่อน้ำที่ว่าเกิดจากธรรมชาตินั่นแหละเนาะ อยู่ที่ห้วยเนาะ นี่ทุกคนเด้อ ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วเนาะ อยู่บริเวณนี้เพิ่นก็สิมีรูปปั้นเนาะพญานาคที่ว่าอ้อมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แม่นเนาะ นี่ก็คือบริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ นี่แหละทุกคน
เบิ่งมาชม
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าอยากให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ถือว่าเป็นบ่อน้ำที่ว่าเกิดขึ้นจากธรรมชาติเนาะ
เดี๋ยวหาย
ที่ว่าเกิด เกิดขึ้นอยู่ในพะลานหินเนาะ บ่อน้ำนี้เขาเจ้าว่าสิใสตลอด มันสิใสตลอดเนาะ แต่
บ่ไปทางไหน
สิบ่มีมื้อบกแห้งเนาะ
ถูกถูก
โดยหรือว่าสิเป็นฤดูแล้งและฤดูฝนเนาะ ก็สิบ่แห้งจักเทื่อเนาะทุกคน
โอเค
หรือว่าสิเราสินำไปดื่มกินก็ได้เนาะ
เอาเลย
หลายคนก็คือสิบ่รู้เนาะ หลายคนก็คือสิรู้เนาะ ก็มา ก็มากันได้เนาะทุกคนเนาะ ถือว่าเป็นบ่อนศักดิ์สิทธิ์อีกบ่อนหนึ่งเนาะบ่อนนี้ก็ สิให้ทุกคนไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ บ่อน้ำก็สิประมาณนี้แหละทุกคน น้ำสิไหลตลอดเนาะบ่มีวันบกแห้ง น้ำก็สิใสอีกเนาะ โดยที่เกิดขึ้นจากพลังหินเนาะ ที่บริเวณ ที่ว่า นี่ก็คืออยู่ห้วยเนาะ ที่ว่า มีต้นไม้สูงหลายทุกคนเลยนี่ก็มีต้นไม้ที่ว่าใหญ่แล้วก็เป็นร่มเนาะที่ว่าเข้ามาในบริเวณนี้ก็ ชุ่มเย็นดีเนาะ อากาศแบบว่า มีต้นไม้หลายเนาะมันชุ่มเย็นดี นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดทางขึ้นเนาะ ทางขึ้นบริเวณ มานี่ก็ ถือว่าเป็นวัดป่าเนาะบ่นี่ เป็นวัดป่า แล้วขึ้นมาทางเทิงก็ เพิ่นก็ สิมีรูปปั้นเนาะอยู่นี่ก็ มีรูปปั้นสิงห์ทางลงเนาะ แล้วก็มีซิมเนาะหลังหนึ่ง มีซิมเนาะทางนี้ก็ นี่ก็เป็นซิม แล้วก็มีรูปปั้นควายเนาะอยู่นี่ก็ รูปปั้นควาย ควายเถิกใหญ่เนาะ อ้อมห้อมไปด้วยต้นไม้เนาะ และบ่อนนี้ก็แม่น หินเนาะ ที่ว่าเขาเจ้าขุดค้นขึ้นมาจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ ที่ว่ามีอายุก็ บางก้อนก็ห้าร้อยปี หรือว่าหกร้อยเนาะ เขาเจ้าเขียนแม่นอยู่นี่ มีทั้งหมดก็หกก้อนเนาะทุกคน หกร้อยปีเนาะก็มีห้าร้อยปีก็มี ก้อนหินที่ว่าเขาเจ้าเอาขึ้นมาจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ วัดนี้ก็เป็นการนำพาสร้างของ ญาท่านมหาคำแดงเนาะ วัดป่า นี่ก็คือต้นโพใหญ่เนาะอยู่นี่ เป็นต้นโพใหญ่ แล้วก็วันนี้ก็สิมีรูปปั้นพระฤาษีเนาะ หรือว่าใครอยากมาขอพรหรือว่าอยากมากราบสักการะบูชาก็มาได้เนาะวันนี้ก็มีรูปปั้นพระฤาษีเนาะ ถือว่าอากาศซุ่มเย็นดีเนาะอยู่นี่ อากาศลมพัดเย็นดีเนาะ เฮาสิพาทุกคนเบิ่งบริเวณอ้อมรอบ บนนี้ก็แม่นรูปปั้นของพระอาจารย์ท่านมหาคำแดงเนาะ ที่ว่าเพิ่นเป็นผู้สร้างเนาะ วัดป่าแห่งนี้ แต่ก็มีรูปปั้นพญานาคเนาะ วันนี้มีสามองค์เนาะพญานาค เพิ่นสร้างไว้เนาะ นี่ก็แม่นโครงการสร้างเนาะฝายน้ำล้นเนาะ ฝายน้ำล้นห้วยห้วยโมงเนาะ บ้านบ้านน้ำบ่อ นี่ก็คือรูปปั้นอีกพญานาคอีกองค์หนึ่งเนาะ บริเวณมีรูปปั้นลิงกินกล้วยเนาะอยู่นี่ทางเข้าก็สิมีสิงห์เนาะสองตัว หรือว่าใกล้กับทุ่งนาเนาะวัดป่าอยู่นี่ก็แต่ทางลุ่มเพิ่นก็เฮ็ดเป็นพายเนาะเป็นพายชลประทานเนาะหรือว่ากั้นน้ำเนี่ยเนาะชลประทานบ่อนเก็บน้ำเนี่ยเนาะมื้อนี้ก็ได้มากับเอื้อยเพิ่นเนาะอ่ะ
สบายดี
มากับเอื้อยเนาะแล้วก็อ้ายเคยเพิ่นเนาะพามาแล้วก็หลานสาวเพิ่นเนาะ
สบายดี
เพิ่นอายกล้องเนาะ
แล้วตลก
ก็คือเป็นห้วยเนาะมีแต่พะลานหินทุกคนเนาะพะลานหินใหญ่
ฮะ
อันนี้ก็เป็นน้ำไหลน้ำก็สิหลายเนี่ยเนาะส่วน
น้ำตา
ฝนตกมาน้ำหลาย
ไหลลงยืน
อ้อมๆไปด้วยป่าไม้เนาะถือว่าเขียวงามอยู่นี่ก็ถือว่าบรรยากาศเงียบสงบดีเนาะ อยู่นี่เขาเจ้าก็ ทุกๆปีเขาเจ้าก็สิมีการฉลองเนาะ บุญ บุญประจำปีขึ้นเนาะ ที่บ่อนนี้ ที่วัดป่าแห่งนี้ แล้วก็ยังมีรูปแขอีกเนาะทุกคนเนาะรูปปั้นแขเนาะ อยู่นี่ก็ เพิ่นปั้นเนี่ย ว่าแข
ดูดแน่
ลิงกินมะกล้วยทุกคนเลยนี่ก็ บ่ใช่ว่าส่งลิงกันเนาะ <laughs> ลิงตัวแม่ นี่ก็มากับหลานเนาะแล้วก็กับเอื้อยเพิ่นสองคนเนาะ วันนี้ก็
เจอนับชม
เป็นจังไดเนาะมาชมมาเที่ยวล่ะ รู้สึกจังได รู้สึกม่วนอยู่บ่เนาะ
หุ่นหุ่นหุ่น
นี่ก็คือรูปปั้นของญาท่านเนาะญาท่านมหาคำแดงเนาะ ที่ว่าเพิ่นได้สร้างนำพาสร้างวัดนี่แหละเนาะ แล้วก็มีรูปปั้นพระเนาะที่นี่ เพื่อว่า ใครที่ว่าอยากมานี้ก็ให้สักการะบูชาเนาะเป็นสิริมงคล แก่เจ้าของเองเนาะ แล้วก็มีรูปปั้น พญาอินทร์เนาะ พรหม พรหมสี่หน้าเนาะที่นี่ เนี่ย
วันนั้นก็จะต่ำ
โอ้
เห็นเยอะ
มีหางต่อทุกคนเลยนี่ก็
เห็น
ๆว่าตะกี้
หางผึ้งเนาะอยู่เทิง
ตะกี้ก็จะต่ำๆ แล้วต่ำๆนั่นน่ะ
ตัดอ๋อ
วันนั้นก็จะมาปัดมากกว่า
มานำกันสี่คนเนาะมื้อนี้เนาะทั้งเอื้อยแล้วก็หลานแล้วก็อ้ายเขยเนาะ
มันมีแรง อิหยัง